สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม ก็วันนี้จะมารีวิว ตัวด้ามพ่นยาของ DENA นะ ก็ DENA ก็ใครๆหลายคนก็น่าจะรู้นะ ด้ามพ่นยาเขาก็ใช้ดีอยู่ครับ ผมก็มาลองดู ลองซื้อมาดูนะเนี่ยครับ ปกตินะมันอยู่ที่พันแปดสิบหรือพันร้อยประมาณนี้นะครับ ผมได้มาราคาห้าร้อยแปดสิบสี่บาทครับ ก็ประหยัดไปห้าร้อยอะครับ อืม ถามว่าทำไมถึงซื้อเยอะจัง ก็ด้ามที่หกหรือที่ห้าหรือหกที่เจ็ดอะไรไม่รู้นะ ทำไมด้ามเสือเป็นยังไงครับ ด้ามเสือก็ใช้ดีครับ แต่ว่าผมนำต่อด้าม ต่อด้ามปุ๊บเนี่ย มันหนัก หนักแล้วผมก็เลยหา หาตัวใหม่มา ก็ลองซื้อดูครับ มันลดอยู่พอดีผมก็เลยสั่งมา ก็ได้เก็บเหรียญมาแล้วครับ ก็ถูกครับ ห้าร้อยกว่าบาทเอง ก็ลองดูครับ DENA DENA ชื่อเหมือนกาแฟเลยนะ <laughs> มาครับ นี่ครับห่อแบบนี้ แกะกัน จะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะ นี่ผมดูดูมานะ ปุ๊บ แกะออกมาครับ คลิปนี้เอาให้ดูรายละเอียดก่อนนะ อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวค่อยใช้งานจริงให้ดูกันนะครับ นี่ นี่ครับ อุ้ยชอ สวยว่ะ ดูแบบ ดูแพงเลยว่ะ มันก็ไม่ถูกนะ อันละเป็นพันนะครับ ไม่ถูกผมว่านะ ความคิดส่วนตัวนะ แล้วแต่ใครจะใช้นะครับ ผมก็ซื้อด้ามเสือมาก็ พันร้อย ตัวนี้อยู่ที่ก็พันไม่ไม่ข้ามไม่ข้ามสองพันนะ ที่ผมซื้อมา ไอ้ด้ามมาเทนของผมด้ามนู้นก็พันหนึ่ง พันหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้พันกว่าแต่ได้มา ห้าร้อยแปดสิบสี่บาท ก็ไม่เชื่อก็พี่ๆลองค้นหากันดูนะ ว่าพันกว่าบาทจริงไหมก็ลองดูกันไปดูเลยครับ แกะกันมีอะไรให้มั่ง ของแถมก็มีตัวลูกยางนะ แล้วก็ ตัวปรับ ฟาร์มฟุ้งนะ ผมคิดว่านะ ฟาร์มฟุ้งเนี่ยครับ เนี่ยครับที่เขาแถมมา นี่ รูเล็กรูใหญ่นะ มาดูเนื้องานกัน ที่ผมสั่งแบบนี้แหละครับ ทำไมถึงสั่งแบบนี้ ก็เมื่อก่อนนะ ผมมีอยู่ตัวแล้ว ตอนนี้ก็ใช้งานอยู่ครับ แต่เป็นแบบ ปรับตรงนี้ไม่ได้ มันจะปรับได้ที่หัว <coughs> ปรับได้ที่หัวอย่างเดียว ตัวนี้ก็ปรับหัวตรงนี้ เราจะเปลี่ยนหัวแบบเล็กหรือแบบใหญ่ก็ได้เนี่ยครับ นี่แกะเอามาดู นี่ครับลูกยางมาให้อืม แล้วแต่เราจะเลือกใช้หัวนะหัวแบบฟุ้ง แบบไม่ฟุ้งยังไงนะผมก็คิดว่า คงจะเอาแบบ อันนี้นะ นี่ครับเปลี่ยนตรงนี้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะตอนใช้งานจริงเดี๋ยวจะทำคลิปอีกคลิปนึงแยกไป ตรงนี้จะเป็นทองเหลืองหมดเลยนะครับ ทองเหลืองตรงนี้ปรับตรงนี้ ปรับฟุ้งปรับหนาปรับแรง ถามว่าเนื้องานดีไหมนะครับ นี่ครับดูดูให้ภาพบรรยายนะ นี่หน้านี่สติกเกอร์ตรงนี้ อืม นี่ครับมันจะปั๊มปั๊มนูนเลย ปั๊มนูนเลย ใครเคยใช้มั่งครับแต่ผมที่ดูรีวิวมานะ ก็บอกว่าฟุ้งดี ฟุ้งไกลของผมเนี่ยจะเป็นทุเรียนแก่ ผมอะไม่อยากให้สูงเยอะก็ได้ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าอย่าให้หนัก เพราะว่าด้ามเสือเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้ามเสือกันไป ไปดูด้ามเสือครับ <coughs> นี่ครับด้ามเสือ ก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่ถอดออกมาแล้ว นี่ครับด้ามเสือ ไปไปดูกัน นี่ครับด้ามเสือก็ถามว่า ใช้ดีไหมก็ใช้ดีครับผมก็ใช้อยู่ไปแต่ว่า มันหนักครับ หนักไปผมก็เลย ซื้ออันใหม่มาเนี่ยครับมันหนัก ใช้แรงเยอะนี่ครับด้ามเสือเป็นทองเหลืองเหมือนกันมี มีหม้อลมให้เรียบร้อย แต่ว่าผมก็ไปได้ตัวนี้มา ถามว่าโอเคไหมเหรอครับตอนนี้เบาเว้ย เบาวิ่งเลย เบาวิ่งเลย คนละเรื่องครับด้ามเสือ แต่ ผมคิดว่าคงจะ ใช้ด้ามมีเนียมนะครับเดี๋ยวประกอบกัน ประกอบแล้วก็ทำคลิปแบบว่า <coughs> ใช้งานจริงว่า แรงขนาดไหน พี่ท่านใดที่ว่าอยากดูคอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์บอกว่าใช้งาน เทสใช้งานแล้วอะ แรง ฟุ้งกับด้ามเสือเนี่ยครับ อะไรจะแรงกว่ากันนะราคา <coughs> เทียบเท่ากันเลยครับอืม ไม่ข้าม สองพัน ทั้งสองอันเลย แต่ถามว่าทำไมผมยังซื้อเยอะเลยครับก็ ทำทุเรียนนะลงทุนเยอะครับเดี๋ยวค่ายาบ้าง ค่าปุ๋ยบ้างค่าด้ามบ้างผมนะ เดี๋ยวใครอยากดูแบบว่าอยากดูว่า ผมมีด้ามพ่นกี่ไอหัวพ่นยาเนี่ยผมมีกี่อันลองคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมมีเยอะมากครับถูกแพง แถมก็มีนะ <laughs> ตัวแถมมาก็มีแต่ใช้ไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็มีโลโก้นะก็ปั๊มนูนนะครับไม่ได้สติกเกอร์นะ ปั๊มเลย ปั๊มในทองเหลืองตรงนี้เลยครับเนี่ยปั๊มปั๊มติดแบบนี้โลโก้เขาอยู่นี่นี่ฝั่งนี้อยู่นี้อีกฝั่งนี้อยู่นี้นี่เห็นไหมครับ แบบแข็ง หัวแหละครับหัวจะเป็นแหลม เขาเรียกว่าหัวจรวดอ่า หัวจรวดแต่ว่าปรับ ที่ท้ายได้เลย นี่ ตัวนี้ก็ตรงน็อตนี้ก็เป็นทองเหลืองนะ นี่ครับเป็นเกลียวก็เป็นทองเหลืองหมดเลย คุณภาพนี่ครับตรงนี้ก็ตีโลโก้นู่น นี่พลาสติกอย่างหนาเลยครับไม่ได้บางนะ พลาสติกหนามากหนามากๆเลย แต่ถ้าด้ามเสือตรงนี้จะปรับที่ตูดตรงนี้นี่ปรับตรงนี้ ก็ทองเหลืองเหมือนกันเหมือนกันนะ เนี่ยเปรียบเทียบกันดู ก็แล้วแต่ความชอบนะแต่ถ้าเรียนต่ำๆนะผมแนะนำเป็นด้ามเสือเนี่ยครับเพราะว่าเราฉีดแบบไม่ต้องต่อด้าม มันจะเบา แต่ถ้าต่อด้ามปุ๊บเนี่ยเราจะพลังทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่ข้างหน้าหมดไง ผมก็เลยหา ราคาไม่แพงแต่ว่าใช้งานดีผมก็ได้ตัวนี้มา แล้วแต่ใครจะเลือกนะแต่ผมได้มาราคานี้จริงๆครับเนี่ยครับเขาก็เขียนติดเนี่ยพี่ก้องเนี่ยครับ พอผมทำคลิปนะผมจะแจ้งราคาทุกคลิปนะที่ผมซื้อมานะ ผมจะไม่โกหกเข้ากระเป๋าตัวเองครับก็ได้มาราคานี้ก็บอกราคานี้ ได้มาราคาไหนก็บอกไปเลยครับเหมือนกับลำโพงอะครับ คอมเมนต์มาจังเลยว่าได้มาจริงไหมผมได้มาสี่ร้อยเก้าสิบบาทจริงครับ ลำโพงเจแม็กของผมเนี่ยครับก็คือได้มาราคานั้นจริง เหมือนกับตัวนี้ครับก็ได้มาถูกมากๆประหยัดไปห้าร้อยอ่ะคิดดูครับ ประหยัดไปห้าร้อยเลยเหลือห้าร้อยแปดสิบสี่บาทราคาจริงมันอยู่ที่ ไม่เกินพันร้อยอ่ะ ก็ของแท้ครับร้าน ร้านแท้นะแต่ผมได้ส่วนลดมาครับมันก็เลยได้ถูกอืม ไม่ใช่ของของจีนนะเนี่ยของแท้ครับของแท้ นี่ครับดูงานอะไร แท้แต่ผมได้ส่วนลดนี่ครับ เดี๋ยวอีกคลิปนึงจะทำ แบบใช้งานจริงนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ใครอยากดูแบบไหนอยากดูแบบว่าใช้งาน จริงเทสใช้งานแล้วว่าดีไม่ดีคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ